วันนี้มาแถวลาดพร้าววังหินนะครับเขาบอกว่ามีโรตีอร่อยอยู่เจ้าหนึ่งนะครับแป้งนี่หนานุ่มเอ๊ะ โรตีหรือพิซซ่าแต่ว่าร้านนี้ครับเปิดตั้งแต่บ่ายสองถึงเที่ยงคืนเลยแวะมาชิมได้รับรองว่าโรตีเนี่ยไม่แข็งเหมือนหินแต่ว่าอยู่วังหินครับ
ทั่วไทยที่ไหนก็มีมะลิ
โอ้โหเห็นร้านโทนฟ้าขาวแบบนี้ใช่เลยสวัสดีครับพี่วนิดา
สวัสดีค่ะ
อุ้ยตายขายหมูหรือขายโรตีเนี่ยมีเขียงใหญ่จัง
อ๋อ อันนี้เป็นอะไรอ่ะเขาเรียกเอกลักษณ์ส่วนตัว
เอกลักษณ์ เหรอฮะขายมานานกี่ปีแล้วครับ
<laughs> ขายมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ
ยี่สิบกว่าปีแล้วโอ้โหแล้วอะไรครับที่ครองใจลูกค้ามากินโรตีร้านเราเยอะแยะเลย
อ๋อ ของเรามีให้ลูกค้าเลือกหลายอย่างค่ะ มีหนานุ่มหนากรอบบางกรอบแล้วก็ใส่เครื่องก็มีค่ะ
และอะไรครับที่ครองใจให้คนมากินโรตีเรายาวนานขนาดนี้ครับ
อ๋อ เราใช้นมข้นหวานแท้ทุกแผ่นเลยค่ะ
อ๋อโรยทุกแผ่นเลย
โรยทุกแผ่นเลยค่ะ
ขาดได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
เปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนค่ะ
อ๋อเพราะมันอร่อยมายาวนานแล้ว
ใช่ค่ะขาย
จะสามสิบปีแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมมาชิมได้นะมีโรตีหลายแบบพร้อมเครื่องดื่มนะครับคอยบริการให้เลยเปิดตั้งแต่บ่ายสองถึงเที่ยงคืนอยู่ที่ไหนครับ
ลาดพร้าววังหิน สามสิบเอ็ด ค่ะ
วันนี้ผมก็มีกระเช้านมตรามะลินะครับมอบแทนคำขอบคุณให้ด้วยนะคร
ขอบัคุณค่ะ
บ ขอให้ครองใจไปตลอดนะครับ
นมข้นหวานตรามะลิ ขาวข้น หวานมัน อ้าววิ่งวุ่นกันใหญ่ไม่รู้เขาวิ่งหาอะไรกันหรือสงสัยจะวิ่งหาอะไรกินถึงได้พากันมาจาก ช่วงทัวร์ลงพุงสนับสนุนโดยนมข้นหวานตรามะลิ ขาวข้น หวานมัน
มากินฟรี
เป็ดปักกิ่ง อย่าให้เหลือ อยากกินมาก จัดเต็มค่ะ มากมาก
ลงพุงแน่ ห่อกลับบ้าน
เก็บตังค์ใครอ่ะ
นั่นเฮียสงเขารออยู่ไม่ฟังตีตายเลย
สำหรับช่วงอิ่มยกก๊วนสำหรับตี๋อ้วนชวนหิววันนี้ครับภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิทสองอยู่กันมาตั้งแต่วันแรกของตี๋อ้วนชวนหิววันนี้ฉลองครบรอบการเปิดธุรกิจมา ห้าสิบ ปี จัดอาหาร เก้า อย่างที่คุณมาที่นี่ต้องสั่งให้ได้ เพราะว่าเป็นเมนูที่สุดยอดความอร่อยของร้านนี้เลยนะครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมมาที่นี่ไม่สั่งเมนูดังกล่าวเฮียซองเล่งหงตีตายเลยครับ
ได้เวลามาดูสุดยอดเมนูทั้งเก้าที่มาแล้วไม่ได้สั่งและไม่ได้ชิมเหมือนมาไม่ถึงเล่งหงเริ่มต้นด้วยออเดิร์ฟไก่แช่เหล้าพร้อมกระเพาะปลาผัดแห้งปลากระพงนึ่งซีอิ๊วกุ้งทอดซอสวาซาบิปูผัดผงกะหรี่ก้ามใหญ่ๆที่มาพร้อมกับความสดตับผัดพริกไทยดำชิ้นโตๆตามด้วยเป็ดปักกิ่งอีกสักจานเป็นไรต่อจากนั้นซดน้ำซุปให้คล่องคอกับสีสีหม้อไฟปิดท้ายด้วยของคาวราดหน้าเล่งหง ตบท้ายด้วยของหวานที่กินแล้วเฮงกับนี่เลยคู่หูคู่เฮงกินให้เต็มที่ถ้าเกิดไม่อิ่มเฮียสงตีตาย
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับโอ้โหวันนี้กวนนี้เดินทางมาจากจังหวัดราชบุรีเลยนะหรือว่าราชบุรีนี่นะครับมากันเองเลยตั้งใจจะมากินเต็มที่เลยใช่ไหม ดูแล้วคุ้มไหม ถ้าเกิดว่ากวนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยากจะรวมตัวแล้วเดินทางมากินกับเราเนี่ยนะครับเรายินดีต้อนรับนะครับอิ่มยกกวนกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวแล้วก็นมตามะลิพร้อมยัง หยิบอาวุธเลย
กินพะแนงผัดไทยน้ำตกทอดมันกะเพราต้มยำกินส้มตำทุกคำมันต้องอร่อย กินตับห่านซูชิมัตตบะกิมจิหมูแดงข้าวซอยให้มันร้อยให้รำแต่แซ่บอีหลี ชิมชิมเข้าไปชิมเข้าไปแต่ของอร่อยอ้วนชิมให้คนทั้งโลกอิจฉาฉันกินกินเข้าไปกินต้องเลือกแต่ของอร่อยอ้วนกินให้พุงคลมเหมือนโลกพระจันทร์ดูอยู่ดีๆตีอ้วน
ร่วมสนับสนุนโดย เครื่องดักจับยุงอัจฉริยะ Black Hole in a Day
Quality Express ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด แปด ศูนย์ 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 ถ้าเกิดคนดูดูแล้วอยากจะมาทานบ้างมีอะไรแนะนำครับเฮียซง
โอ้โหเก้าเมนูที่วันนี้ท่านผู้ชมได้ชมนะฮะเป็นเมนูซึ่งถ้าหากว่าคุณมาที่เล่งหงสุขุมวิทหกสองถ้ามาแล้วไม่สั่งมาทานนี่เฮียซงตีตายเลยครับตี๋อ้วน
<laughs> ก็อย่าลืมแวะมาทานนะครับวันนี้เราก็มีกระเช้านมตามมานี้นะครับมอบแทนคำขอบคุณด้วยนะครับ
ครับผม
และที่สำคัญชาวราชบุรีมาอิ่มแล้วต้องขอบคุณนมตามะลิขาวข้นหวานมัน